นิ่ง เรียกว่าสมถกรรมฐานเนาะ ต้องทำจิตให้มันมีกำลังเมื่อเขาเรียกว่าจิตมารวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ให้มันกระจัดกระจายเพราะจิตบางทีมันก็กระจัดกระจายไปตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้รวมให้มันเป็นหนึ่งเดียวให้มันมีกำลัง คุณจะ manifest อะไรได้ง่ายจิตต้องมีกำลังใจต้องมีฤทธิ์ต้องรักษาใจให้อยู่ในแดนบวกใจจะได้มีฤทธิ์ ฝึกวางใจฝึกรักษาใจในแดนบวก จิตต้องมีกำลังใจต้องมีฤทธิ์ต้องใช้สองอย่างเนี้ยร่วมกัน ในการ manifest ในการดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนา มาอาศัยการฝึกนะคะ คนไหนฝึกแล้วก็มันจะเกิดผลลัพธ์ให้กับชีวิตเราทำฝึกคือมันทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนจิตมันคุ้นชิน ไม่สามารถทำครั้งเดียวเราได้เลย เพราะว่าบางทีบางคนโปรแกรมเก่ามันยังมีใช่ไหมคะเราอาจจะถูกฝังมาเยอะ ตั้งแต่เล็กจนโตใช่ไหมคะตั้งแต่เล็กจนโต